เรื่องเล่าผี ตอน
กุมารในห้องลุง สวัสดีครับพี่น้องชาวเรื่องเล่าผีหลอนทุกท่านผมชื่อน็อต บ้านเกิดของผมนั้นอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษครับ และเรื่องราวลี้ลับที่ผมเคยได้พบเจอมานี้มันเกิดขึ้นเมื่อสิบสองปีที่แล้ว คือย้อนกลับไปตอนนั้นผมเพิ่งจะอายุได้ประมาณสิบขวบครับ ผมกับพี่สาวอาศัยอยู่ที่บ้านกับคุณยายครับ ส่วนพ่อกับแม่ของพวกผมนั้นพวกท่านได้ไปขายของอยู่กับลุงและป้าที่จังหวัดระนอง ช่วงนั้นมันเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่ ผมกับพี่สาวนึกอยากจะไปเที่ยวหาพ่อแม่ที่จังหวัดระนอง เมื่อเราได้โทรบอกแม่ว่าอยากไปเที่ยวหา แม่ของผมเลยได้โทรติดต่อไปหาพี่คนหนึ่งที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผมซึ่งแกอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับผมนี่แหละครับ พี่เขาก็ตอบตกลงครับ พอถึงวันที่พวกเราได้นัดหมายกันไว้ เราสามคนก็ออกเดินทางกันด้วยรถไฟครับ พอพวกเราเดินทางมาถึงกรุงเทพก็ได้ต่อรถทัวร์ไปลงที่จังหวัดระนองเลยครับ พอมาถึงพวกเราก็ทักทายกันตามปกติ ผมนี่ดีใจมากที่ได้เจอหน้าพ่อแม่ เพราะไม่ได้เจอพวกท่านมาหลายเดือนแล้ว คือตอนนั้นพ่อแม่ของผมพักอยู่บ้านเช่าที่เป็นห้องแถวครับ โดยห้องเช่าห้องแรกจะเป็นของน้าผม และห้องที่สองคือห้องของพ่อกับแม่ผม และห้องที่สามจะเป็นห้องของลุงกับป้าครับ ตอนนั้นผมก็ได้ไปเที่ยวเล่นอยู่กับพ่อแม่ แต่ผมไม่อยากนอนห้องเดียวกับพวกท่านเพราะไม่มีเพื่อน ผมเลยได้ไปนอนกับลุงและป้าและพี่สาวของผมครับ แล้ววันเวลาก็ผ่านมาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ ครอบครัวของผมก็ดำเนินชีวิตกันตามปกติ คือต้องตื่นกันตั้งแต่ตีสองมาเตรียมของเพื่อเอาไปขายที่ตลาด แล้วมันมีอยู่คืนหนึ่ง คืนนั้นลุงกับป้าและพี่สาวของผมได้ตื่นแล้วลุกออกจากห้องไปเตรียมของเพื่อจะเอาไปขายที่ตลาดยามเช้า ตอนนั้นผมนอนอยู่เพียงคนเดียว แล้วพอผ่านไปสักพักผมก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา จากนั้นก็สอดส่ายสายตา มองซ้ายมองขวา พอเห็นว่าทุกคนเขาตื่นออกไปทำงานกันหมดแล้ว ผมเลยได้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานอนเล่นอยู่คนเดียว โดยตอนนั้นในห้องมันค่อนข้างมืดครับ แต่แล้วสายตาของผมก็ได้เหลือบไปเห็นเข้ากับอะไรบางอย่าง สิ่งที่ผมเห็นมันคือเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ใส่เสื้อแต่สวมแค่โจงกระเบนเท่านั้น เขากำลังนั่งจ้องมองดูผมอยู่ พอเห็นอย่างนั้นผมรู้ได้ทันทีว่านั่นคือกุมารอย่างแน่นอน ตอนนั้นผมกลัวมากก็เลยรีบลุกขึ้นมาแล้ววิ่งออกไปหาลุงกับป้าและได้เล่าให้ลุงกับป้าฟังว่าผมได้เจออะไรมา พอลุงกับป้าได้ฟังเรื่องที่ผมเล่า แกก็รู้เลยว่านั่นคือกุมารที่แกนำมาเลี้ยงไว้ ลุงก็เลยบอกกับผมว่า ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวลุงจะบอกน้องกุมารให้ว่าอย่ามารบกวน ซึ่งก็เป็นจริงอย่างที่คุณลุงท่านบอกครับ เพราะหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยได้เห็นน้องกุมารอีกเลย และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวลี้ลับ จากคุณน็อต ด้วยนะครับ
ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ